ของใหม่ทุกชิ้นเลยค่ะ รถมือสองนะคะ แต่ว่าของแต่งคือจัดเต็มมากคันนี้นะคะ
จัดเต็ม
เลขไมล์นะคะ น้อยมาก
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับเซลเอและ
เซลนางค่ะ
และวันนี้นะคะเราอยู่กันที่เต็นท์รถราชประดิษฐ์โต๊ะศูนย์รวมรถกระบะตู้ทึบตอนเดียว
ตอนเดีย ว
และวันนี้ค่ะเราอยู่กับ TOYOTA REVO เครื่อง สองจุดสี่ ปี สองพันสิบแปดจนสองพันสิบเก้า ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คันนี้นะคะ มาพร้อมของแต่งแบบจัดเต็มเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
เริ่มต้นกันที่ล้อคู่หน้านะคะล้อคันนี้นะคะถึงจะเป็นล้อกระทะเดิมเราก็สามารถเปลี่ยนใส่เป็นล้อแม็กได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลายไหนนะคะล้อแม็กเราสามารถจัดแต่งให้ได้หมดเลยค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลย
ถูกต้องค่ะ ต่อมาค่ะนี่ค่ะนี่เลยเป้ามือจากผมเนี่ยเดี๋ยวเราใส่ให้ติดติดให้ไว้นะแต่คันนี้ติดคิ้วกันสาดแล้วแล้วเราติดฟิล์มใหม่รอบคันเลยค่ะมาต่อกันที่ด้านหลังกันบ้างนะคะนี่เลยยาง เอส ดี ทู ล้อกระทะผ่ายางสำหรับบรรทุกถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
และยางทั้งสี่เส้นเนี่ยเป็นยางใหม่ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ยังใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ราชประดิษฐ์ของเรานะคะ จัดแต่งนะคะ ของใหม่ทุกชิ้นเลยค่ะ รถมือสองนะคะ แต่ว่าของแต่งคือจัดเต็มมาก
จัดเต็มมากๆเลยค่ะอ่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อค่ะ
มาต่อที่ด้านหลังกันเลยค่ะ ด้านหลังของเรานะคะ จะมีค้ำท้ายสายฟ้าอย่างนี้ให้เลยนะคะ
ถูกต้องค่ะคำใช้สายฟ้าของเรานะคะสามารถเลือกสีก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นสีดำสีเงินสีทองอยากได้สีไหนก็แจ้งเซลล์ได้เลยค่ะพร้อมคันนี้นะคะตู้สูงมาตรฐานสองเมตรสิบพร้อมจดลงเล่มให้เรียบร้อยและสมมติถ้าลูกค้าไม่อยากได้ตู้นะคะ
ใช่ค่ะ ใส่ข้อให้ได้ค่ะ หรือว่าอยากได้ตู้แบบไหนสามารถเลือกขนาดได้นะคะ ที่ราชประดิษฐ์จัดให้ได้เลย
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะที่สำคัญนะคะทุกอย่างเนี่ยจดลงเล่มให้เรียบร้อยเจอตำรวจเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยใช่ไหมคะพี่นาง
ใช่ค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเรียกนะคะ
ค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในตัวรถกันต่อค่ะ
มาต่อที่ด้านในกันเลยค่ะคันนี้นะคะ เลขไมล์นะคะ น้อยมากเลขไมล์แค่ หกหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ
หกหมื่นเท่านั้นใช่ไหมคะและที่สำคัญนะคันนี้นะภายในกว้างขวางมากๆค่ะเบาะนี่เป็นเบาะหนังนี่ทำความสะอาดง่ายส่วนใหญ่แบบว่าพี่พี่น้องเพื่อนๆเนี่ยเขากินอยู่บนรถกันอยู่แล้วถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
พวงมาลัยคันนี้นะคะเป็นพวงมาลัย power ทรงสามก้านสามารถปรับระดับได้สองระดับค่ะ
มาพร้อม แอร์แบ็ก สามใบนะคะ มีตรงคอนโซลหน้าที่นั่งแล้วก็ตรงพวงมาลัยแล้วก็ข้างใต้คนขับนะคะ
ค่ะและที่สำคัญคันนี้นะปรับแอร์เป็นแอร์ manual นะปรับได้ถึงสี่ระดับอยากได้เย็นฉ่ำขนาดไหนก็คือปรับได้เลยแต่ว่าประเทศไทยของเราเนี่ยต้องสี่ระดับเท่านั้น
แต่ก็ไม่เสมอไปแล้วพี่เอกเขาขี้ร้อนมาก
ค่ะ และคันนี้นะคะเครื่องเล่นไหนเป็นเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม นะคะก็คือสามารถต่อ เอ ยู เอ หรือว่า ยู เอส บี ก็ได้ค่ะสะดวกสบายสุดๆค่ะ
คันนี้นะคะมาพร้อมเกียร์หกสปีดนะคะ
เหมาะสำหรับวิ่งทางไกลสุดๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปต่อกันที่หน้าห้องเครื่องกันเลยค่ะ
คันนี้นะคะมาพร้อมขนาดเครื่อง สองจุดสี่ ลิตร สี่ สูบ สิบหก วาล์วค่ะ
พละกำลังที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาทีค่ะ ที่สำคัญนะคะ คันนี้นะคะ เราถ่ายพวกน้ำมันเครื่องถ่ายของเหลวถ่ายเฟืองท้ายอะไรเงี้ยให้หมดแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ทุกอย่างนะคะ เริ่มนับหนึ่งใหม่หมดเลยค่ะ และรับของเรามีรับการหลังการขายไหมคะพี่นาง
รับประกันหลังการขายทุกอย่างนะคะ ห้าพัน กิโลเลยค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ไหน เรารับประกันหลังการขายให้ทุกอย่างทุกคันเลยนะคะ
แล้วราชประดิษฐ์ของเรานะคะ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกเดินทางเข้ามาที่นี่ล่ะ
ถ้าไม่สะดวกเดินทางเข้ามาที่ราชประดิษฐ์นะคะ ทางราชประดิษฐ์ของเรามีเจ้าหน้าที่วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านเลยค่ะ แล้วก็จัดส่งรถถึงหน้าบ้านเลย
โอ้สะดวกสบายสุดๆเลยนะคะ ส่วนเพื่อนๆนะคะ ที่สนใจรถคันนี้นะคะ สามารถติดต่อเบอร์โทรด้านบนได้เลยค่ะ จะเป็นเบอร์พี่เอกกับพี่นางนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดอ่ะก็สามารถติดต่อราชประดิษฐ์ของเราเช่นกันค่ะ
มีสี่ช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok ไลน์ แอด หรือว่า Facebook นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลย
ถูกต้องค่ะ แล้วราชประดิษฐ์ออโต้ของเรานะคะ ที่ตั้งอยู่ตรงไหนคะ
ที่ตั้งอยู่ต้นถนนนิมิตรใหม่นะคะ ตรงข้ามกับไปรษณีย์มีนบุรีนะคะ เปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดเลยค่ะ
ถูกต้องค่ะ และฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดการอัปเดตสต็อกนะคะ และการรีวิว ว่าจะมีเซลล์คนไหนเข้ามารีวิวรถสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ที่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย